พร้อมไหมอ๋ออันนู้นยังไม่เสร็จ พร้อมไหมคะ ไปแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ไป 5 4 3 2สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะ
บ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
อะไรนะฮะ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อย
พูดถึงงานในวันนี้หน่อย
อ๋อ งานในวันนี้ก็ happy มาก ๆ เลยครับผมที่ได้มาร่วมงาน Robinson Mother's Day นะครับ แล้วก็เอาจริง ๆ เป็นครั้งแรกใน เรียกว่าหลายปีดีกว่าที่แม่จะได้มาออกงานกับดัง
อืม
ใช่ เพราะโหล่าสุดก็นานมาก ๆ แล้วครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มีแม่มาในงานวันแม่ด้วยครับ
วันนี้คุณแม่เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะออกงานกับลูก
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่เห็นบรรยากาศในงาน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นน้อยลง เพราะว่าบรรยากาศอบอุ่น อบอุ่นมาก ๆ ค่ะ
พูดถึงการซื้อของขวัญให้คุณแม่หน่อยค่ะเป็นยังไงคะคุณเออ
การซื้อของขวัญให้คุณแม่ครับก็อย่างที่บอกครับอาจจะเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เก่งมากก็เลยแก้ปัญหาโดยเลือกเลือกด้วยกันเลย <laughs> ใช่ครับผมซึ่งเอาจริงๆที่นี่ครับผมโรบินสันเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยครับผมแล้วก็พวกส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงฉ่ำอยู่แล้วครับผม20%บ้าง30มีถึง50%เลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนมาช็อปด้วยเนาะ
เออเลือกด้วยกันเลยคือพามาช็อปเองเลย ค่ะ ค่ะอย่างที่ผ่านมาปีก่อนๆซื้ออะไรให้คุณแม่คะของขวัญ เออ
ปีก่อนๆนะครับก็จะเป็นพวกแบบ นางอาจจะชอบให้แบบดอกไม้อะไรอย่างงี้
อ๋อ
หรือว่ามีแบบนาฬิกาบ้าง ใช่ครับผมว่าแม่อยากได้อะไรอย่างงี้ <laughs>
คุณแม่เวลาแบบว่าลูกมีของขวัญให้ในช่วงเทศกาลเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจ แต่จริง ๆ แล้วอะ เราก็อยากให้เขาประหยัด ก็คือไม่ได้อยากให้ใช้เงินเยอะ ก็อย่างจริง ๆ แล้วลูก ๆ ทั้งหลายที่อยากช็อปให้คุณแม่ก็ลองมาที่โรบินสันดูนะคะ เพราะว่าเห็นราคาดี แล้วก็ของเยอะมาก ยังไงก็ต้องมีแน่นอนที่ต้องถูกใจคุณแม่ค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้น้องดังเป็นอะไรให้คุณแม่ ถ้าให้เดาใจคุณแม่
ตอนนี้อาจจะไม่ได้อยากได้เป็นของนะครับแต่อาจจะอยากได้เป็นแบบไปทานข้าวอะไรอย่างงี้
เออ
ใช้เวลาด้วยกัน
ค่ะ
ใช่
แล้วพูดถึงคุณแม่ปีนี้ล่ะคะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่
ปีนี้เหรอครับเซอร์ไพรส์เหรอครับ
เออหรือว่าจะต้องเก็บไว้ก่อน
อะ อันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่าถ้าเซอร์ไพรส์บอกตอนนี้มันจะไม่เซอร์ไพรส์เออนี่หลักการ
ค่ะคุณแม่คะลูกชายโตขนาดนี้เป็นยังไงคะมุมมองเขาตอนเด็กกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มุมมองเขา ตั้งแต่เด็กจริง ๆ เขาเปลี่ยนไป แต่ด้วยถ้านิสัยเลยก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนมาก ก็ยังสนิทกัน ยัง มาอ้อนเรายังเหมือนเดิม เพราะบางทีแบบเราจะนอนแล้ว เขาก็ยังไม่ยอมออกจากห้องนอนเรา อะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่แก้ไม่ได้ <laughs> ของเขาแก้ไม่ได้ค่ะ
ใช่ๆ เหงาครับเหงา
เหงา
ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ คือเขายังดูแบบเด็กในสายตาเรา
ใช่ใช่ค่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไรเพราะเดี๋ยวเขาจะ25ก็ยังเด็กอยู่เสมอในสายตาเรานะคะ
ใช่
เป็นไงคะเป็นห่วง
โตได้แล้ว
เออ
<chuckles> บอกโตได้แล้ว
จริงๆก็เป็นห่วงในหลายๆเรื่องอย่างเช่นการพักผ่อนที่แบบพอมีเวลาเขา นอนน้อยเขานอนน้อยพอมีเวลานิดหนึ่งเขาก็จะไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะแบบ ขอแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างก่อนที่จะไปทำกิจกรรมใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแม่ยังช่วยต้องช่วยดูอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าช่วยดูจริงๆแล้ว เกี่ยวกับงานของเขา
อืม
งานของเขาที่ไม่ใช่งานการแสดงนะคะจะเป็นงานพวก project Naori ขนมอะไรของเขาต่างๆนานาที่เขาจะชอบ คิด project ใหม่ๆมาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้อง support เขา เหมือนเป็นหลังบ้านให้เขาตลอดเวลาพอ project ใดๆมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อ Cloud Dish ของอะไรเราก็จะโยนมาแล้วเราก็ช่วยต่อเขา
ช่วยช่วยกันช่วยกัน <chuckles>
การที่มีคุณแม่คอยแบบว่าช่วย support อยู่ใกล้ๆเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันอุ่นใจเราขนาดไหน
เอาอุ่นใจแน่นอนครับผมแบบรู้สึกว่าเออเนี่ยเรายังคอยมี backup ตลอดเรามีคนที่แบบช่วยคิดช่วยดูอะไรอย่างงี้ก็รู้สึก happy มากๆเลยครับผมที่มีคุณแม่มาช่วยดูในงานหลายๆงานครับผม
เหมือนถ้าสมมติว่า เราโตขึ้นอนาคตต่อไปเราแบบสามารถมีคุณแม่อยู่ในช่วงจังหวะของชีวิตเลยไหม
อ๋อก็มีได้ครับผมเอาจริงๆแม่คุณแม่ก็อยู่ในช่วงชีวิตดังทุกๆทุกๆปีอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรตั้งแต่เรียนเนี่ยตั้งแต่ kindergarten ขึ้นมา primary school secondary school high school อะไรเงี้ยก็มีตลอดครับผมถึงมหาลัยก็ยังมีฮะ ใช่ถึงตอนนี้ก็ยังมีเลยครับผม
มีสิ่งอะไร
มีเรื่อยๆฮะ
มีอะไรอยากจะให้คุณแม่แบบว่าเป็นของขวัญตอบแทนหรือว่า ตั้งใจอยากจะทำอนาคตอะไร
เออ อ๋อก็อย่างที่บอกไปก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่แบบเอ้ยแบบชิลแล้วไว้ใจดังไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวดังทำให้เอง ใช่จะแบบดูแลพร้อมดูแลครับผมพร้อม
คือพร้อมดูแล
support เป็นเสาหลักของบ้าน
อืมได้คือมั่นใจว่าตัวเองสามารถแบบขึ้นมาเป็นผู้นำหรือแบบดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้
มั่นใจครับผม แต่รอขอความมั่นใจจากคุณพ่อก่อน
ใช่
ทำไมนะทำไมคุณพ่อทำไมต้องขอความมั่นใจกับคุณพ่อ
<laughs>
เพราะคือเขาพูดตลอดที่เขาอยากจะแบบว่าเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟคือดูแลแต่คุณพ่อบอกว่าโอเคแต่เขาคุณพ่อบอกว่ารอ25ซึ่งใกล้มาแล้วใกล้แล้วคุณพ่อก็
อีกหนึ่งปีครับ
ไม่ถึงปีอะค่ะ
เอาปีนี้แหละฮะ
เอาไปนี้
ก็จะได้เริ่มแล้วเพราะก็อยากให้ใช้ชีวิตให้สนุกแล้วเดี๋ยวพอ25แล้วก็ค่อยมาคุยกันพ่อก็อาจจะวางใจมากขึ้นให้เขาเริ่มดูแลบ้านเริ่มดูแล
เออ3 เดือนปะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าใช้จ่ายต่างๆบ้างเล็กๆน้อยๆ
แสดงว่าดังเองก็มีแผนและถ้า25ปุ๊บเนี่ยเราอยากจะต้องมีอะไร โตขึ้นมากกว่าเดิมถูกไหม
ใช่ครับผมจริงๆก็ plan มาตั้งแต่ ตั้งแต่23อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ23 24 25แต่ว่า25คงเป็นปีที่แบบ unlock ได้มากที่สุดครับ ต้องรอดูว่าแบบเอ้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาคุยกับคุณพ่ออีกรอบ
เออแสดงว่าคุณก็ต้องผ่านอนุมัติจากคุณพ่อด้วย
<laughs> ใช่ต้องผ่านคุณพ่อก่อนครับ คุณพ่อเขาแบบเก่งไงเป็นคนที่เก่งนะแล้วเขาแบบ ไม่ยังไม่ไว้ใจเราขนาด100%
แสดงว่าคุณพ่อก็แอบนิ่งๆเงียบๆดูห่างๆแอบห่วง
ใช่ดูห่างๆครับ
ค่ะอ่ะโอเคมีอัปเดตอะไรผลงานแฟน ไหม
อ๋ออัพ <laughs> เจ้าแจ็คยิ้มเลยฮะ ก็ ครับผมก็ใกล้เปิดกล้องแล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ process การแบบ fitting ครับผม Dare You to Date แล้วก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้วฮะก็จริงๆเขาก็พูดไปแล้วแหละครับว่า เปิดใกล้ๆแล้วฮะ <laughs> เดือนนี้ ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Dare You to Date นะครับ แล้วนอกจาก Dare You to Date ก็มี Future Project อีกมากมายเลยครับผมก็ฝากติดตามใน IG ของดังด้วยนะครับว่าเออวันนี้จะไปงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถตามมาได้ครับ
อย่างล่าสุดเห็นว่ามีไป ทัวร์ต่างประเทศมาด้วยกับแฟนของเรา
ใช่
แฟนๆว่ายังไงบ้างที่การตอบรับ
อ๋อแถวโซนลาตินอเมริกาใช่ไหมครับโอ้บอกเลยว่าแฟนๆ energy แบบ สุดยอดจริงๆครับผมแบบ อย่างเขาแบบไม่ยืนเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ยืนพูดผิดไม่นั่ง
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง
ไม่นั่งเขาแบบเชียร์แบบเหมือนเชียร์เราแบบ hype มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยากาศก็สนุกมากเลยครับแล้วก็ happy มากที่แบบเอ้ยได้คุยกับทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเขาก็พูดภาษาอังกฤษมากับเราเราก็แบบเอ้ยยิ้มเลย <laughs> happy
ยิ้มจริง
ใช่
แล้วเป็นไงครับบรรยากาศมันแตกต่างกับที่ไทยขนาดไหน
อ๋อโอ้ยจริงๆ เรียกว่า บรรยากาศฮอลมากกว่าที่แตกต่าง แต่ว่าทุกคนน่ะแบบยังไงก็แบบน่ารักน่ารักทุกคนเหมือนกันครับ
โอเคใครมีอะไรเพิ่มไหมคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะอ่ะงั้นสุดท้ายอ่ะฝากงานนี้หน่อยอ่ะฝากงานนี้หน่อยสุดท้ายฝากงานนี้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากงานด้วยนะครับผม Robinson's Mother's Day นะครับก็สามารถมาช็อปกับคุณแม่ได้นะฮะหรือว่าเอาจริงๆช็อปเซอร์ไพรส์ได้เพราะอย่างที่บอกไปมีส่วนลดมากมายนะครับผมแล้วก็ 1%ในสิ่งที่คุณซื้อไปจะเป็นบริจาคให้มูลนิธินะครับผมแล้วก็ครบ 2,000 ก็จะสามารถ มีสิทธิ์ทำกาชาปอง อย่างดังเพิ่งเล่นไป 2 สิทธิ์ดังได้กระเป๋าเดินทางกับส่วนลด 100 บาทนะครับผมอันนี้ก็คือได้มาฟรีๆเลยครับผมก็คุ้มมากๆครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ